ครับนี่คือพระอุโบสถวัดกระทุ่ม ฉะเชิงเทราครับ ที่นี่เงียบมากเลยครับ ไม่มีเสียงระฆังกระดิ่งเลยนะครับ นกบินอยู่ข้างบน นกพิราบนะครับ สังเกตดูเนี่ยจะมีซิป เป็นตะข่ายขึงอยู่ตรงนี้นะครับ ตะข่ายขึงเลย กันนก ที่นี่เงียบมากเลยนะครับ พระอุโบสถใหญ่มากเลย ครับบริเวณนี้เป็นเจดีย์เก็บอัฐินะครับ สร้างไม่เหมือนกันนะครับ ขึ้นอยู่กับฐานะ นู่น ใหญ่เลยครับ สวยใหญ่ แล้วแต่สไตล์ไหน ครับ แปลกนะครับ ไม่เหมือนใครเลยเจดีย์อันนี้ก็ยังธรรมดาอยู่ ดูนี่ดิครับ พื้นฐานข้างล่างขึ้นไปนู่น นู่นขึ้นไปนี่ ครับแล้วดูอันนี้มั่ง เจดีย์นี้เห็นไหมครับ เหมือนกันขึ้นไปนู่นเลย ตรงนี้ธรรมดาครับ อันนี้แปลกมาหน่อยนึง นี่อันหนึ่ง ดูฝั่งนี้บ้าง อันนี้ขึ้นเป็น เหมือนตู้ไปรษณีย์เลย อันนี้สวยอีกแบบนึงครับ ลายทองด้วย สีทองอยู่ยอดเลย ครับ ตัวนี้เป็นพระวิหารครับ ตัวนี้เป็นมณฑปครับ ส่วน ตัวนี้เป็นพระอุโบสถ พระวิหาร ซุ้มประตูครับ 2542 ครับ ซ้ายมือเป็นกศน.ตำบลสนามจันทร์ วิหาร มณฑป